วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์บัณฑิตที่มีผลการศึกษาดีเด่นเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรและเหรียญเกียรตินิยมและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยทั้งหกวิทยาเขตได้แก่วิทยาเขตสงขลาวิทยาเขตรัตภูมิวิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่วิทยาเขตนครศรีธรรมราชขนอมและวิทยาเขตตรังเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าการศึกษานั้นคือรากฐานสำคัญของชีวิตเพราะทำให้คนเรามีความรู้ในหลักวิชามีความรู้คิดพิจารณามีคุณสมบัติมีคุณธรรมความประพฤติที่ดีและมีความสามารถที่จะนำคุณสมบัติทั้งปวงนี้ไปใช้ให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวม ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเช่นบัณฑิตทั้งหลายนับได้ว่าเสริมสร้างรากฐานของชีวิตมาด้วยดีแล้วจึงควรจะได้พัฒนาให้ก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้นไปอีกด้วยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทั้งในด้านลึกและด้านกว้าง ในด้านลึกได้แก่การศึกษาค้นคว้าในวิชาเฉพาะของแต่ละคนให้ยิ่งลึกซึ้งแตกฉานและฝึกฝนปฏิบัติจนคล่องแคล่วชำนาญส่วนในด้านกว้างได้แก่การศึกษาเรียนรู้วิทยาการสาขาอื่นๆตลอดจนความรู้รอบตัวเกี่ยวกับสภาวะและสถานการณ์ต่างๆจะได้สามารถนำวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีอยู่ประสานเข้ากับวิชาการด้านอื่นๆได้อย่างสอดคล้องถูกต้องเหมาะสมให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติงานสร้างสรรค์เทคโนโลยีและการปฏิบัติแก้ไขปัญหาต่างๆของบ้านเมือง หากบัณฑิตตั้งใจพัฒนาความรู้ดังที่กล่าวแล้วนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศชาติร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายด้วยความอุตสาหะอดทนแล้วประโยชน์และความเจริญมั่นคงก็จะบังเกิดขึ้นทั้งแก่บัณฑิตเองและแก่ชาติบ้านเมืองอย่างบริบูรณ์